สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จุดธูป สิบสี่ ดอก ขอโชคลาภมหาสมบัติจากพญานาค ตระกูลกัณหาโคตมะสีดำ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ถ้าท่านผู้ฟังท่านใดชอบเรื่องราวนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ คาถาบูชา ขอโชคลาภ มหาสมบัติ จากพญานาค ตระกูลกัณหาโคตมะสีดำ จุดธูป สิบสี่ ดอก หันหน้าไปทางทิศใต้ หรือหันหน้าต่อองค์พระยานาค ตระกูลกัณหาโคตมะ องค์ใดก็ได้ จากนั้นให้ท่องตามนี้ นะติตัง พยามะ นาคา อภินัง นาคา สาธุโนพันเต ยะมะ ยะมะ นะติตัง พยามะ นาคา อภินัง นาคา สาธุโนพันเต ยะมะ ยะมะ นะติตัง พยามะ นาคา อภินัง นาคา สาธุโนพันเต ยะมะ ยะมะ อะมุหะ กะสุภนะ ยะคะ นาคี นาคา ลาโภ ลาภะ โภคา โภคะ นะมามิหัง ประสิทธิมัง นะโมพุทธายะ มะอะอุ ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุลปัจจุบัน มีความเชื่อ มีความศรัทธา ในทิพภาวะ และบุญบารมี แห่งองค์เทพบุตรนาคราชทั้งสี่ตระกูล อันประกอบด้วย ตระกูลวิรูปักขะ ตระกูลฉัพพยาปุตตะ ตระกูลกัณหาโคตามะ ตระกูลเอราปะทา ปู่ศรีพุทโธ นาคราชแห่งอีสานทิศ ชมพูนาคราชแห่งอุดรทิศ และพญานาคทุกหมู่เหล่า ในทุกทิศสานุทิศ ทั่วสากลจักรวาล ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุลปัจจุบัน ขอถวายสักการะบูชา ตลอดจนถึงกุศลบุญที่ข้าพเจ้าได้สร้างบุญบารมีมา จงสำเร็จแก่องค์เทพบุตรนาคราช ตลอดถึงนาคราชทุกหมู่เรา โดยเฉพาะตระกูล กัณหาโคตมะสีดำ จงรับและจงประทานพรอันประเสริฐ ให้บังเกิดความสุข ความเจริญ มีเสน่ห์เมตตามหานิยม บังเกิดโชคลาภ ความร่ำรวย โชคดี ตลอดถึงขอให้มีที่ดิน ที่อยู่อาศัย มีทรัพย์สมบัติอันมั่นคง ดำรงตน เพื่อประกอบคุณงามความดี และสร้างบุญกุศลได้ตลอดไป ขอคำอธิษฐานนี้ จงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด สาธุ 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 ก่อนจะปักธูปให้อธิษฐานขอพร ที่ปรารถนาอีกครั้ง ขอโชคลาภตามมงคลฤกษ์ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาแปดนาที ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาที ก่อนวันพระ จุดธูปสิบสี่ดอก ขอโชคลาภ พญานาคราช ตระกูลกัณหาโคตมะสีดำ สำเร็จสมหวังดีนักแล เอาละครับ พูดถึงเรื่องการขอพรแล้ว วันนี้ konbun channel ก็จะมีวิธีถอดถอนคำบนบานศาลกล่าว คำสาบาน คำสัญญา คำสาปแช่ง แก้ไขดวงชะตาตกด้วยตัวเอง ไม่ว่าท่านจะไปกล่าวคำสาบาน คำบนบานศาลกล่าว คำสัญญา หรือคำด่าสาปแช่ง จะจริงหรือจะเล่น กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งบางครั้งเราไม่รู้เลยว่า สัจจวาจาที่เราได้กล่าวออกไปนั้น มันจะผูกมัด ผูกพัน ทำให้ดวงชะตาชีวิตของเราต้องเผชิญกับสิ่งที่ติดติดขัดขัด ทั้งในชีวิต ในจิตใจของเรามาตลอด วันนี้อาจารย์สุทธิธรรมภาคเพียร ผู้เชี่ยวชาญทางโหราศาสตร์ไทย และระบบรังสีดาวสากล เจ้าของเพจ ดูดวงโหราศาสตร์ไทย ระบบรังสีดาว มีวิธี ถอดถอนคำสาบานศาลกล่าว คำสัญญา มาให้ท่าน ทำแบบง่ายๆกันดังนี้นะครับ ก่อนอื่นพิธีถอดถอนนี้จะต้องทำต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระพุทธรูป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ได้อยู่ในเขตบ้านพักอาศัย และสิ่งที่ท่านต้องเตรียมไป คือขันแปด ประกอบด้วย เทียนแปดคู่ สิบหกเล่ม สีอะไรก็ได้ เล็กหรือใหญ่ก็ได้ คนละสีก็ได้ เงินเหรียญบาทแปดเหรียญ ดอกไม้แปดคู่ หรือสิบหกดอก ดอกอะไรก็ได้ สีอะไรก็ได้ คละกันก็ได้ ชื่อดอกไม้ควรเป็นมงคลนะครับ เช่น ดอกบัว ดอกมะลิ ดอกดาวเรือง ดอกไม้ที่ห้าม ดอกมะลิลา ดอกมะลิซ้อน ดอกรั่นทม ดอกปีบ ดอกจาน หรือชื่อไม่เป็นมงคลนะครับ ใส่รวมหรือจัดเรียงในพานหรือจานก็ได้นะครับ สถานที่ที่จะทำพิธี ควรเป็นหน้าโบสถ์หรือพระองค์ใหญ่ หรือหน้าองค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ หรือเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ ศาลหลักเมือง ศาลหลักบ้าน ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆ เมื่ออยู่ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แล้ว ควรคุกเข่ากราบ แล้วว่านะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าแล้วยกพานหรือขันแปดขึ้นแล้วกล่าวว่า อิมังมิจฉา อธิฏฐานัง ปัญจุทัตถราปิ ทุติยัมปิ อิมังมิจฉา อธิฏฐานัง ปัญจุทัตถราปิ ตติยัมปิ อิมังมิจฉา อธิฏฐานัง ปัญจุทัตถราปิ ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอถอดถอนคำอธิษฐาน ขอถอดถอนคำสาบาน ขอถอดถอนคำสาปแช่ง ขอถอดถอนคำบนบานศาลกล่าว ขอถอดถอนคำสัญญา ที่ข้าพเจ้าได้ตั้งขึ้น พร้อมแล้วด้วยกิเลสด้วยตัณหา ด้วยอุทาน ด้วยโทสะ ด้วยโมหะ ด้วยมานะ ด้วยมิจฉาทิฏฐิ ที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐานไว้ สาปแช่งไว้ บนบานศาลกล่าวไว้ สาบานไว้ สัญญาไว้ ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ข้าพเจ้าน้อมขออำนาจพระบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระรัตนตรัย และเทพพรหมทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน พระแม่ธรณีเป็นทิพยาน ในการที่ข้าพเจ้าถอดถอนคำอธิษฐานเหล่านั้น ถอนคำแช่ง คำสาบาน คำบนบานศาลกล่าว คำสัญญา ร้อยหน พันหน ณ การบัดนี้เถิด ณถอน โมถอน พุทถอน ทาถอน ยะถอน นะครอน โมครอน พุทครอน ทาคอน ยะครอน ถอนด้วยนะโมพุทธายะ นะมามิหัง แล้วถวายขันแปด วางไว้ตรงหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ วางแล้ววางเลย ไม่ต้องเอากลับ หากได้ทำเช่นนี้แล้ว รับรองเลยว่า สิ่งที่ติดติดขัดขัดอยู่ก็จะผ่อนคลาย ทางมืดทางตัน ก็จะกลับกลายเป็นทางสว่างทันที เงินที่ว่าจะได้ก็ได้สมใจ งานที่ว่าจะสำเร็จก็สำเร็จสมหวัง วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางอาจารย์สุทธิธรรมภาคเพียร ท่านได้คำนวณฤกษ์ อธิษฐานขอขมากรรมไว้ดีแล้ว คือเวลา หกนาฬิกาจุดเก้านาที ถึง สิบนาฬิกาจุดสามสิบเจ็ดนาที ให้ทำตามเวลาฤกษ์อันเป็นมงคลนี้ ประเสริฐยิ่งแล